อ่าร้าน The La Land นะครับก็ กลางวันขายเครื่องดื่มมีกาแฟหลากหลายครับมีคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนมีเมล็ดนอกเมล็ดไทย อ่ามีเครื่องดื่มโกโก้มี อ่าชาไทยมีชาพีชมี เครื่องดื่มหลากหลายมีอาหารอ่ามันบดมันอบสปาเกตตี้อ่า ช่วง อ่าช่วงช่วงเช้านะครับถ้าช่วงเช้าเลยหกโมงครึ่งมีอ่าไข่กระทะ ถึงสิบโมงครับ อ่าส่วนช่วง ช่วงค่ำก็เปิดอีกครับเป็นอ่าเป็นนั่งดื่ม มีอ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีอ่า ของกับแกล้มทานเล่นครับประมาณนี้ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวนักดื่มนักชิม จะมาเที่ยวเนี่ยที่
ครับ
ที่ไหนที่นี่
ที่นี่อ่า จะเรียกว่าอะไรดีใกล้กับอบตอุ้มผางครับ ใกล้ใกล้กับอบตอุ้มผางก็คืออ่าติดตามที่เพจได้เลยครับเพจร้านชื่อ The La Land ครับมีแผนที่ร้านอยู่แล้วก็โทรมาได้ ครับ ที่เบอร์ศูนย์หกสองเก้าสองเก้าเก้าสี่เก้าสี่ครับผม